สวัสดีครับ เรามาดูนะครับ Isuzu ดีแม็กออนิว นะครับ ปี 2014 นะครับ ไฟเลี้ยวค้างนะครับ ไฟผ่าหมากค้างนะครับ เรากดแค่เปิดแค่ไฟเลี้ยวนะครับปุ๊บ แล้วก็สักพักหนึ่งขึ้นไฟผ่าหมากนะครับ ดูนะครับ ดูเราตบไม่มีผลเลยนะครับ นี่เราไม่ได้กดนะครับนี่ ถ้ากดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้กดดูนะครับ ขึ้นโชว์นะครับ เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ ค้างไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร น่าจะเป็นตัวบิดนะครับ ระบบมันรวนนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวรีเลย์นะครับ น่าจะสัมผัสมันจะติดทั้งสองข้าง อาจจะติดทั้งสองข้างนะครับ ของตัวบิดซ้ายบิดขวานะครับ ต้องถอดออกมาซ่อมนะครับ ผมว่านะ ถ้าดูสถานการณ์แล้วนะครับ เพราะว่าดูแล้ว ทีแรกมันขึ้นกระพริบนะครับ กระพริบปุ๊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 บแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวดูก่อนเผื่อสายรวม แต่คิดว่ามันน่าจะ น่าสัมผัสน่าจะทำงานทั้งสองฝั่งพร้อมกันครับ คือถ้าแบบเนี้ย ถ้าไม่ได้ก็คือต้อง ถอดออกมา ครับต้องถอดออกมาครับ แก้ไม่หายครับ ครับผม แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ